น้องชาวมาอารมณ์มิงลาบ่ครับเนี่ยถ้าก็เจอน้องมาเลเซียมาบ่เนาะถ้าก็ท้ายหลูမျိုးซิๆบ้าท้ายญีมาเลยเดียวบ่เนาะท้ายญีมาเลยเดียวဆိုလို့ຊິ你ว่ามาเลเซียมาเล่าเล่าเนี่ยถ้ามาเลเซียနိုင်ငံကท้ายနိုင်ငံကိုเนี่ยเนาะมาเลเซียมาเนี่ยท้ายနိုင်ငံကိုပြန်ပြန်ဆိုပြီးတော့ तू ก็ပြော రా တာบ่เนาะအဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ရှင်းချက်မှာเนาะတစ်ချက်ละမလိုမได้พี่อะไรล่ะ तू เวลาบามาพม่าน่ะไม่ရှိဘူးบ่เนาะໂຕ यार คุณคุยภาษาไทยแล้วแล้วสุดาพูดว่าเออ เขาว่าเขาเขาพูดได้แต <misunder dentro S 2> <up, S 1> ่เขาแค่ไม่เข้าใจภาษาไทยแค่พูกแค่นั้นเขาโกรธแล้วก็ไล่เราอ่ะอ่าทวันมองเท่าดาวบเนาะดูในงานเนี่ยมองเท่าดาวบอเราไม่ได้ผิดอะไรเลยตุมมาดาบาม่าไม่ชืู่เลยเขาบอกว่ามามาเลพูดดีๆหน่อยแล้วพูดผิดตรงไหนอ่ะตูกว่าก็กองสกาาเบียวบอกทว่าก็กองเลยเบียวดาบา่าเบ้แหละเป็นนายกม้าในรูเล่บอกก็แค่บอกว่าเขาพูดภาษาใดได้แล้วเขาไม่พอใจเขาให้กลับไปเขาไม่พอใจเขาบอก มาเลี้ยวดีๆหน่อยนะทุกคนก็บอกว่าให้ก <Ske> ล <pt necessary> <land> right ับเลยกลับเลยกลับให้พี <us> <ain> ่เลยอีพี่น้องอียี่น้องอารมณ์เยาวราวเนาะเอาอยู่ในกาใจพี่น้องพี่น้อะอารมณ์วะแล้วคืออะไรอ่ะอาทุกอย่างบามาชิโดเลยเนี่ยเราไม่ได้ผิดอะไรเลยเออถ้าเราทำผิดกฎหมายอะไรวาเวลาคือเราเข้าปกติทุกอย่างคงมาบาเมีแต่ถือบามาม้อนลูรรมดาไม่ชื่อก็ไปเลยทุกคนอ่าคือแบบเจ้าหน้าที่ใช้อารมณ์มามากกว่าเหตุผลนะ เราเราไม่ได้ทําผิดอะไรเลยไม่มีเราทําไปเออถึงเวลาบ้ามากตูอมาเลาะร้าดาไม่ชีเป็นไหนเปาะเนาะเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถแล้วปล่อยနေแล้วมอทောက်เราก็ท้ายในมาเลเซียก็ไหนท้ายกูเปาะเนาะไม่รู้เค้าใช้เหตุผลเค้าโกรธเราใช่